มีงะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องให้พี่ออฟเล่าเลย
แล้วเป็นงานบุญไหมจ๊ะ
ไม่ได้บุญแล้วอันนี้คือไปเที่ยวกัน
อ่า
อันนี้ไปเที่ยวฮ่องกงกันมาเออไหนพี่ออฟเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับ
ไปเที่ยวแบบสนุกสนานใช่ไหมสำหรับ ครอบครัวกาย-ฮารุ
ค่ะ
ที่จะบอกเลยว่าเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าปกติจะเห็นครอบครัวเนี้ยเขาทำ YouTube
ค่ะ
ในช่องกาย-ฮารุ Channel ใช่ไหมแต่ว่างานเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากพาลูกๆเขาไปเที่ยวฮ่องกง
อืม อ่า
ซึ่งไปเป็นครั้งแรกของลูกๆเขาด้วยนะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่
ค่ะ
no content
อืม
เป็นการแบบว่าให้พ่อแม่ทำหน้าที่ของในการดูแลลูกแบบเต็มที่
อ่าก็คือ
เพราะปกติเขาจะมีพี่เลี้ยงมีกล้องไปตามติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เห็นภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกล้องมือถือจากคุณกาย-ฮารุในการเก็บ moment ของลูกๆในการแบบกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ครอบครัวเนี้ยจะบอกเลยนะว่าไม่ทิ้งคอนเซปต์อะไรรู้ปะ
เออเออเออ เออเออ อืม อะไร
ชอบให้ลูกกินของแปลกๆจริง
จะเอาไม่รู้เอ้ย แต่อันนี้เราก็อยากกินนะ corn dog cheese อ่ะ
<laughs> ไม่แต่ว่ามันมีแปลกกว่านั้นอีกเห็นว่าได้กินห่านเด็กๆอ่ะ
อ่า
แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายๆคลิป
ห่านก็ไม่แปลกพี่ออฟห่านเป็ด
ไม่หมายถึงว่ามีกบมีตุ๊กแกมีอึ่งอ่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ถามว่าเด็กๆกลัวไหมครั้งแรกเด็กๆกลัวพอกินแล้วบอกอร่อย
อ่าอ่าอ่า อ่า
คนโตอย่างคิรินอะไรอย่างเงี้ยชอบมากอะไรอย่างเงี้ยดูดิแล้วเขาก็มีการลงการเล่นเนี่ยเหมือนเด็กๆเขาได้แบบพอไม่มีกล้องมาจับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทำเต็มที่ปกติฮารุจะบอกว่าถ้าเกิดมีกล้องมาจับอย่างเงี้ยต้องบอกหยุดก่อน
อืมอืมอืม อ่า
ขอถ่ายก่อนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าไม่เป็นธรรมชาติไงคุณโซ
ไม่เป็นธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นเรียวๆเลย
อืม ใช่แล้วยิ่งตอนนี้เนาะคิรินไนล่าเฮเดนคือแบบว่า
เออ
เข้าสู่ในช่วงแบบวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้พักผ่อนปลดปล่อยสมองอย่างเต็มที่
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็พาไปเปิดประสบการณ์ที่ฮ่องกงแหละอย่างที่บอกไปเนาะซึ่งหลายๆคนนะก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปฮ่องกงจะต้องไปมูหรือเปล่า
เออ
แต่สำหรับทริปเนี้ย กาย-ฮารุบอกเลยว่าอยากจะมูมากแต่ว่าไม่ได้โฉบเฉี่ยวไปที่วัดอะไรเลย
ค่ะ
แค่ได้ไหว้ตอนที่แบบว่าลงมาจากอะไรไม่รู้เหมือนเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แต่ว่า
พระใหญ่ปะ
คือแบบพาลูกๆคือไปแบบไปกินไปสวนสนุกอย่างเดียวเลยืก็หมดแล้วอะกับวันที่สามวันสองคืน
อืม อืมอืมอืม อ ม เออ
ก็หมดไปแล้ว
แต่ห้องแต่ฮ่องกงจริงๆสถานที่เที่ยวเขาก็เยอะไง
เออจริง
เออคือจริงๆคือถ้าคือถ้าเราตัดคือถ้าเราตัดสมมติตัดตัดวัดออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสถานที่เที่ยว
ตัดเกี่ยวกับเรื่องวัด เออ ก็ต้องไปดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนอะ
อ่ามีดิสนีย์มีแบบไปนั่งกระเช้า
เออ
ที่แบบเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ว้ายฉันอยากไปมากเลย
เออเนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะไปในดิสนีย์ปะก็คือเป็นแบบเออถือว่าได้ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวเพราะว่าจริงๆคือก่อนหน้าเนี้ยก็มีอีกหนึ่งข่าวออกมาด้วยพี่ออฟที่แบบเป็นเรื่องว่าเหมือนเขาเอาลูกเขาอะออกจากโรงเรียนหมดเลยทั้งสามคน
นี่แลนด์ใช่ คือ อ่ะ ใช่เขาเขาที่เขาออกเนี่ยเพราะว่าเขาก็ได้มีเวลาไปเที่ยวในครั้งนี้ไงที่เขาออกอะสาเหตุเป็นเพราะว่าเขาอยากให้ลูกเขาอะเปลี่ยนแปลง
เออ ค่ะ อืม
ได้ไปเจอหรือพบการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาว่าก่อนหน้าเนี้ยที่สาเหตุในการหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมเอาลูกออก
อืม เออเออเออ
ยกกันเลยสามคนอะไรเงี้ยมันแบบน่าตก่ใจมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาว่าถามลูกๆเขาก่อนแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนสถานที่หรืออยากจะไปแบบว่า
ใช อืม
ทำแบบไปเจอเพื่อนๆใหม่หรือเปล่าซึ่งลูกๆเขาทั้งสามคนเขาโอเค
อืม
ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็พาลูกๆเขาไปดูว่าลูกๆอะชอบโรงเรียนไหนเขาก็ตะเวนไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งจะบอกว่าโรงเรียนใหม่ของน้องสามคนอะไกลจากที่อยู่จากที่บ้านด้วยนะ
อืม อ๋อเหรอ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนจนครอบครัวเนี้ยได้ยกย่องว่าเป็นครอบครัวที่แบบสมบูรณ์แบบเหมือนประมาณว่ามีคนอะเข้าไปชมหรือในคอมเมนต์ว่ามีครอบครัวมีลูกที่พร้อมคือต้องเป็นครอบครัวแบบนี้
อืม อ๋อ ก็จริงๆคือเหมือน feel เขาไม่ได้อยากกดดันลูกเขาแหละเพราะว่าคือคืออย่างที่ทุกคนเป็นห่วงเนาะว่าแบบจริงๆอีกแค่เทอมเดียวอ่ะน้องๆก็คือจะได้เลื่อนขั้นกันแล้วแต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วเขาก็แบบว่าเลือกที่จะแบบอ่ะให้ให้ลูกออกมาอยู่ในโรงเรียนใหม่ซึ่งโรงเรียนใหม่อ่ะเป็นโรงเรียนอินเตอร์เขาก็คงอยากจะแบบไปสนับสนุนในในส่วนนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ อืม ให้ อืม ใช่ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็อินเตอร์แหละแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่ากลัวว่าเออน้องจะเรียนตามไม่ทันหรือเปล่าซึ่งจะบอกว่าน้องเรียนตามทันปกติที่ไอ้นี่ทุกคนเลยไม่มีการแบบว่าเขาเรียกต้องไปเริ่มต้นเรียนใหม่อะไรอย่างนี้ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายโอนได้
อืมอืม อืม อืม อาโอนหน่วยกิตเหมือนเหมือนเวลาเราเราก็โอนหน่วยกิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ่ ใช่ในตามมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กสมัยใหม่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเอาเธอเธอเราสองคนอ่ะห่างจากโรงเรียนมานานมาก
เออ แก่มาก เออ ทำไม ไม่นานค่ะ
หรอเธอสวยมากอะตบมือฉันตบมือให้ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
ฉันไม่นานฉันเพิ่งผ่านโรงเรียนมาเป็นโรงเรียนทำอาหาร <laughs> เป็นโรงเรียนทำอาหารโรงเรียนทำกาแฟ
<laughs> มันคนละโรงเรียนสิเออเพราะว่าเธอไม่ได้ใส่เครื่องแบบเธออาจจะใส่เครื่องแบบกุ๊กไงหรือทำครัวไงแต่นี่เขาจะใส่ชุดนักเรียนน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ออกคนละโรงเรียน หมายถึงรั้วโรงเรียน อ๋อ เออเออเออ
อ่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์แล้วก็โมเมนต์น่ารักของครอบครัวนี้มาฝากให้กับคุณผู้ชมกันครับไปฟังกันดีกว่าครับ
ใช่นี่นี่เป็นครั้งแรกของลูกๆที่ไปฮ่องกงแล้วสนุกไหมลูก
สนุกครับ
เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้พี่ๆเขาฟังซิมันสนุกยังไง
ในล่าได้สลาม
เออ
ก็ได้ทำสลามเองด้วย
เออ
สนุกมากเลยได้ต่อเลโก้เองด้วย
คือจริงๆปกติเวลาเราออกไปไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะเราเราจะไม่ได้ไปกันห้าคน ส่วนมากเราจะได้เอาแบบเอาทีมงานเอาพี่เลี้ยงเอาอะไรอย่างเงี้ยไปใช่ไหมคะรอบนี้เราตัดสินใจไปกันห้าคนเลยก็คือมีมีมีช่วยเหลือกันเองอะ
ใช่
พอเรารู้สึกว่าอยากจะไปใช้ช่วงเวลาแบบด้วยกันนะเพราะเวลามันมีพี่เลี้ยงหรือมีทีมงานไปเราก็ต้องแบบคือเด็กๆแทนที่จะได้ช่วยเหลือตัวเองแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีต้องไปพึ่งพาคนนู้นคนนี้คนนั้นอันนี้ฮารุตั้งใจอยากจะให้เขาดูแลกันเองแล้วเราเองได้ทำหน้าที่พ่อกับแม่แบบเต็มๆเลย
ต้องคอยมองกันและกันตลอดว่าใครจะหายใครจะหลงไหมถ้าใครแบบโดนทิ้งท้ายไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะตะโกนเรียกว่าให้มาด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นความทีมเวิร์คของพวกเขาผมว่าแต่ละบ้านคือมีสไตล์แตกต่างกันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเฮาเลยครับคือลูกของตัวเองอ่ะทุกคนอ่ะผมเชื่อว่าเขาพยายามเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดตามความสามารถของเขาอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นนะครับก็ เอาความรักมาเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นมันมันมันโอเคแน่ๆครับ
อ่าก็อย่างที่บอกเนาะพอเห็นทริปนี้เขาไปด้วยกันเขาได้เลี้ยงลูกเขาเนี่ยเขาก็ได้เห็นลูกเขาอะดูแลคือพี่ชายอะดูแลน้องถือแบกปงแบกเป้ให้แล้วก็ดูว่าเป็นห่วงน้องว่าถ้าเกิดน้องเดินไปเงี้ยก็จะรีบแบบตามให้กลับมาแล้วก็รวมถึงการพับผ้าเองจัดกระเป๋าเองก็เป็น
อืม เออ เออ หรอ
moment น่ารักเลยเธอแต่ว่า
หุยคิรินคือโตมากเราเมื่อกี้คิรินหล่อมากคิรินนะเหมือนพี่กายเลย
ใช่คิรินจะบอกว่าฉันขอเมาหน่อยเพราะว่าฉันไปทำข่าวนี้มามันมีเขาเรียกว่าเด็กสาวๆเดินผ่านมาคิรินก็แบบว่า
ทำไมทำไม เออ
เออ
อ่า
ส่งจุ๊บแล้วก็บอกมือ
ส่งจูบส่งจูบ
bye bye ให้กับสาวๆเนี่ยจะบอกว่าได้พ่อมาเต็มๆเพราะว่าฉันก็แซวเขาไปแล้วว่าเนี่ยคนเนี้ยคือตามรอยพี่กายเลยจริงๆของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ แต่ มุ้ยแต่คิรินหล่อมากนี่คิดว่าแบบหูยถ้าคิรินโตอีกทีนึงคิรินต้องแบบเป็นที่
ใช่
popular ในโรงเรียนแน่ๆใช่
เอเดนก็น่ารักไนล่าก็สวยเหมือนแม่เอออ่ะ
เนาะ อ่ะผ่านครอบครัวนี้ไปพี่ออฟเราไปอีกหนึ่งครอบครัววันนี้เรามีแต่ข่าวครอบครัวหนึ่งเหมือนเราอยู่ในช่วงสงกรานต์ทุกคนแต่ว่าก่อนก่อนที่เราจะไปถึงข่าวตรงนั้นเราขออนุญาตแฟนๆนิดนึงสมมุติใครที่ดูอยู่ใน
<laughs> จริง ยังไงจ๊ะ
YouTube แล้วตอนนี้คือคอมเมนต์ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ทุกคนค่ะช่วยกด Subscribe พอ Subscribe ปุ๊บพอ Subscribe ปุ๊บทุกคนจะคอมเมนต์ได้เลย
อ้า ตบมือ ฉันจะไม่ใส่เอฟเฟกต์เพราะทุกคนจะได้ยินเสียงพี่โซ
ทุกคนเข้าใจยัง คือตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยช่องช่องคอมเมนต์ฉันหายไปไหนฉันอยากจะแบบเมาข่าวแบบนี้กับพิธีกรจังเลย
อ๋อ
Subscribe ปุ๊บคอมเมนต์เลย เออ
ใช่แล้วก็มันจะได้มีการเตือนกันด้วยเนอะถ้าแค่กับ subscribe ใช่ไหม
ใช่ ใช่
กดติดตามยัง
แล้วก็ อ่าสวัสดีสามสามร้อยสี่ร้อยกว่าคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ด้วย
อืม สวัสดีทุกคนนะครับ ใช
น่ารัก่มากๆเลย ฝากด้วยนะคะ ยังไงฝากพวกเราด้วยฝากพี่ออฟฟี่แล้วก็ฝากโซด้วยให้แบบเป็นที่รักของพี่ๆทุกคนว้าย
ใช่ใช่ ใช่ อุ้ยโอเค <laughs>